สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้นะคะชีวิตแจ๋วไอนะคะ วันนี้ทำปลาซาบะย่างซีอิ๊วค่ะ แต่สูตรนี้ได้มาจากช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะคะ ที่เป็นคนไทยที่อยู่ที่นอร์เวย์นะคะ <laughs> นึกตอนแรกว่าจะทำปลาซาบะนึ่งนะคะปลาซาบะนึ่งซีอิ๊วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคิดมาคิดไปเอาแบบอยากกินแบบย่างๆแบบญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ก็เลยไปค้นหาสูตรก็เจอสูตรนี้ค่ะ ก็เลยทำนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเป็นทางการค่ะทุกคน <laughs> วันนี้ก็จะหัวยุ่งๆหน่อยนะคะ วันนี้ทำกับข้าวไปหลายเมนูแล้วนะคะ ก็เอ้ยไม่ใช่หลายเมนู เมนูตอนเที่ยงทำ ริซอตโต้นะคะ ก็คือใส่เห็ดผึ้งหวานที่เรามีอยู่นะคะ เป็นตอนเที่ยงอ่ะกินอาหาร มังสวิรัติก็แล้วกัน คือเป็นอาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์นะคะทุกคน ทีนี้มื้อเย็นนะคะ ก็เป็นนี่แหละค่ะปลาซาบะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไอจะ หมัก หมูสามชั้นนะคะ ไอไปค้นเจอหมูสามชั้นในตู้แช่แข็งมาค่ะ ไม่ถึงกิโลนะคะ น่าจะราวๆประมาณ 7 ขีดนะคะ ไอจะหมักเกลือกับพริกไทยไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะอบแล้วก็จะผัดใส่กะหล่ำปีแล้วก็ไปกินที่ทำงานนะคะ ก็ เนี่ยแหละค่ะที่ไอ plan ไว้นะคะ ก็ตัวนี้รสชาติก็จะออก เค็มหวานหวานเค็มนะคะ ไอก็จะทำให้มันเกรียมนิดนึงทุกคนก็จะเคี่ยวให้มันเกรียมนิดนึงนะคะ กินแบบแห้งๆนะคะทานกับกินกับข้าวสวยนะคะไออะ ง่วงนอนทั้งวันเลยไอมีอาการเหมือนคนจะเป็นหวัด มีอาการแบบแสบๆคอแล้วก็แบบเหมือนแบบตันๆจมูกอะไรอย่างเงี้ยทุกคน คือแบบ ก็ไม่ได้ test โควิดนะ แต่มีตัว test ที่ test เองที่บ้านมีอยู่ แต่ก็ไม่ได้ test นะคะ เพราะว่า มันไม่มีอาการนอกเหนือไปจากนี้ มันมีอาการเหมือนแบบ เหมือนจมูกเราจะตันๆ แล้วก็แสบคอนิดๆนะคะ คราวนี้ ก็นอนดูอาการตัวเอง พี่ขุนก็บอกว่า เอ้ย แบบนี้พรุ่งนี้ไปทำงานไม่ได้แน่ๆเลยอะไรเงี้ยค่ะ ไอ้ก็ว่า เอ๊ะ มันทำไมไม่มีไข้ อาการมันแบบ เป็นทรงๆ อย่างเงี้ยค่ะทุกคน คือเป็นหมูสามชั้นที่น่าจะแช่แข็งไว้ 2-3 เดือนแล้วแหละ ชิ้นนี้ไม่ค่อยสวยนะคะ น้ำมันเยอะมาก จะทำดีไหมนะทุกคน หรือจะต้มใส่เกลือแล้วก็กินเป็นเมี่ยง โอ้โห ไขมันแบบ เยอะมากเลยอะ่ะ ไอไม่ล้างนะคะ เพราะว่าก่อนที่ไอจะเอาไปแช่แข็งอะไอล้างแล้ว อันนี้ไอออกมาละลายไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วทุกคน ผ่านไปหลายชั่วโมงแล้ว เกือบวันหนึ่งแล้วค่ะ เราก็จะบั้งๆก่อนนะคะ เพื่อจะให้เกลือ มันเข้าไปได้ ถึง ถึงข้างในนะคะ เนี่ยก็จะบั้งเขาอย่างนี้ ฝั่งนี้ก็ กรีดกรีดนิดนึงนะคะ เพื่อเกลือจะได้เข้าไปได้ นี่ค่ะ หอมมากทุกคนหอมมากปลาซาบะเดี๋ยวจะพลิกเอาด้านหนังมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้เขาแบบกลืนซอสเข้าไป ไอไม่มีโชยุนะคะ ไอซื้อคิคุเมนนะคะทุกคน คิคุเมน ฝาสีแดง ก็เนี่ยค่ะ นี่ก็จะมีติดครัวไว้ตลอดขวดเล็กๆนะคะ คิคุเมนแล้วก็ใส่มิรินด้วยค่ะ มิรินแล้วก็มีขิงขูดนะคะ แล้วก็มีซีอิ๊วดำนะคะผสมลงไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะทุกคน แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ก็จะเป็นหวานกับเค็มปนกันนะคะนะฮะเดี๋ยวจะเคี่ยวไฟอ่อนไปสักประมาณอีก 5 นาทีนะคะ ตอนนี้6 โมงเย็นพอดี ไม่แน่ใจว่าพี่ขุนแกจะอยากจะกินข้าวหรือยังนะคะ ส่วนอาจจะทำการหมักหมู หมักเกลือนะคะ เกลือสีชมพูนี่ใกล้จะหมดแล้วนะพี่ขุน มันใกล้จะหมดแล้วมัน ต้องเขียนไว้ในรายการซื้อของรอบหน้าค่ะ อยู่กันสองตายายแบบ บางทีไม่ค่อยบางทีลืมค่ะ ลืม list รายการซื้อของ ก็บางทีพี่ขุนแกออกไปส่งไอที่ทำงานหรือแกไปออฟฟิศอย่างเงี้ย แกก็จะซื้อติดเข้ามาทุกคนอยู่คืออยู่สองตายายก็แบบไม่ค่อยจะเป็นกิจจลักษณะเท่าไหร่ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเรื่องกับข้าวแต่ก็คือจะมีแหละ แบบอาจจะซื้ออาหารเอเชียอย่างเงี้ยทุกๆ2 อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีแบบ list รายการไปบ้างอย่างเงี้ยค่ะ บางทีมีอะไรขาดเหลือลืมก็ไปแวะซื้อนะคะ ไม่ค่อยจะประหยัดกันเท่าไหร่นะคะ อยู่กันสองตายายแต่ว่าค่าอาหารนี่ก็บานเหมือนกันนะทุกคน ค่าอาหารบานเพราะว่าไอเป็นคนที่อยากกินให้อร่อย กินให้มันอร่อยนะคะ จะได้มีความสุข <laughs> คือยังละกิเลสไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า เออ ไอมีพริกไทยป่นนะคะ พริกไทยดำโอ้ท้องไอร้อง ท้องไอร้องเพราะว่าไอได้กลิ่นอาหาร ไอมีข้าวเหนียวกับแกงหน่อไม้ที่เหลือจากเมื่อวานอยู่นะทุกคนที่ไอส่งไลฟ์อะไอทำแกงหน่อไม้ใช่ไหมเออไอก็ต้องรับผิดชอบอาหารเก่าไอด้วย แต่ว่าเดี๋ยวไอเอาปลาแมคเคเรลปลาซาบะเนี่ยเอาไปกินที่ทำงานก็ได้นะคะ แต่ว่าเย็นนี้พี่ขุนเขาคงจะกินปลานี่แหละ นี่ ใส่พริกไทยดำลงไปแล้วทุกคนมันก็จะดำๆโอเคเดี๋ยวเราจะเอาใส่ถุงแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะข้ามคืน อันนี้คือไอห่อใส่กล่องไว้ไปกินที่ทำงานพรุ่งนี้ค่ะทุกคน2ชิ้นนะคะ ส่วนพี่ขุนนั้นน่ะ ก็ไม่อยากจะบอกทุกคนนะ <laughs> ว่าพี่ขุนจานที่2แล้วค่ะทุกคน จานที่2แล้วนะคะอร่อยไหมพี่ขุน
อร่อย Jättegott.
Jättegott.
Japanskt. Härligt.
อาหารญี่ปุ่นเพิ่นว่า
Mm.
<laughs> กินกับแตงกวานะทุกคนเพราะไอไม่มีกิมจิไม่มีผักอะไรเสริมพี่ขุนเขาเอาแตงกวามากินแต่ว่า นางก็กินผักก่อนนะคะ เดี๋ยวไอไปทำกับข้าวต่อทุกคนเพราะไอยังไม่ได้กินนะ พี่น้องกับข้าวไอแล้วนะมีแกงหน่อไม้ข้าวเหนียว ปลาซาบะย่างจ้ะย่างเกลือจ้ะตำถั่วใส่แครอท มากินข้าวจ้ะ พี่น้องจ๋ามากินข้าว มากินข้าว มันคือไก่แท้ป่ะนี่ ประมาณเกือบเกือบเมตรหนึ่งจ้ะทุกคนเพราะว่าหาหม่องตั้งกล้องบ่ได้นะ บ่เป็นหยังวะติ อันเสียงทอดนั่นน่ะจ้ะทุกคนมันเป็น ไอทำไก่บด สิบอกว่าจังไหนดิทอดไก่แต่มันเป็นไก่บดจ้ะ มีความ เปรี้ยว ส้มตำ ปลาซาบะออกมาจากช่องแข็ง สี่โต ไอก็เลยเอามาทำแบบ เอามาแล่นะทุกคน แล่เอาแต่เนื้อ เอามีดเฉือน แล้วก็ดึงก้างออก แล้วก็ไปเฮ็ดปลาซาบะย่างซีอิ๊วนะทุกคน บัดนี้มันเหลือตัวนึง ก็เลยบั้งๆ อบเกลือ มันมันแซ่บจ้ะทุกคน เฮาบ่ต้องหมักหยังเลย ไอใส่แค่เกลือจ้ะ ไอปิดเตาแล้วล่ะ แต่ความร้อนมันแบบยังอยู่นะ มื้อนี้ต้องกินแกงหน่อไม้ให้หมด มันสิหมดบ่ เอาทุกคน ไอชวนทุกคนกินข้าวนำไอยังเนี่ย มาเด้อกินข้าว ทุ่มหนึ่งแล้วไอหิวแฮง เห็ดเผิ้งขาลาย แซ่บ ทุกคนพูดบอกว่า ตอนนี้ทุ่มหนึ่งท้องฟ้าสว่างมากเลยจ้ะแล้วก็แดดเยอะ เดือนนี้เดือนเมษาพระอาทิตย์ตกดินประมาณ2 ทุ่ม หน้าฮ้อนของสวีเดนเนาะหรือว่าแถบสแกนดิเนเวียเนี่ย ช่วงหน้าฮ้อนนะคะ ช่วงที่แบบเข้าฤดูใบไม้ผลิช่วงฤดูซัมเมอร์แบบนี้นะคะพระอาทิตย์จะตกดินซ่าตกพระอาทิตย์ตกประมาณ มันก็จะเริ่มแบบทุ่มหนึ่ง2 ทุ่ม3 ทุ่มไปเรื่อยๆผู้ใดที่อยู่ทางภาคเหนือเพิ่นกับซิมีพระอาทิตย์เที่ยงคืน ช่วงหน้าฮ้อนจ้ะท้องฟ้าสว่างเมื่อคืนมาเถอะพี่ขุนกินข้าวไหมกินอีกไหม
Är det gott?
อร่อยมาก เผ็ด น้ำเพิ่งอาบน้ำเสร็จไอไปก่อนทุกคนไอเผ็ดละถ้าไอกินกับข้าวเผ็ดๆไอสกินมูมามจ้ะไอฟ้าวไอฟ้าวกินว่ามันเผ็ดสุคนจ๋าเดี๋ยวสิขออนุญาตลาไปก่อน แต่ว่าไอสิพยายามกินให้หมดสุอย่างเดี๋ยวจ้ะทุกคน แต่ว่าช่วงนี้มันไอพักเบรกเพราะว่ามันเผ็ดหลายทุกคน ตำหมักถั่วใส่แครอทนี่คือพริกกะเหรี่ยงจ้ะมันก็เลยเผ็ด พริกกะเหรี่ยงผสมกับพริกแดงจินดา แล้วมันจะมีพริกทอด2 เม็ดที่ไอแบบ เอาวางไว้ตรงครัวเนี่ยหลายมือละไอก็เลยมาตำรวมกันแห้งเผ็ดตื่มแบบนี้ทุกคน ไอไปแล้วจ้ะ แซ่บหลาย อยู่ดีมีแฮงจ้ะทุกคน กินข้าวแซ่บๆนะคะเนาะ นอนก็ให้ได้เงิน ไม่เห็นไหมนอนรับให้ได้เงินหมื่นเงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนวัดติโชคดีจ้ะหวัดดีจ้ะ เริ่มกินอีกจ้ะบัดนี้ เซาเผ็ดได้จักหน่อยก็มากินอีกบัดนี้